ถึงจุดกางเต็นท์จุดพักผ่อนของเราจริง ๆ ค่ะ และนี่แหละค่ะถึงแล้วจุดกางเต็นท์ของเราที่เราจะใช้นอนในวันนี้ และทุกๆคนจำศาลาพวกนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่เราจะมารับกระเป๋าจากลูกหาบที่จะเอานำมากองไว้ค่ะ พออาบน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ จากเหนื่อยๆร้อนๆจนแทบจะละลายอยู่แล้วเนี่ยต้องตาตื่นขนลุกซู่กันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าน้ำเย็นเจี๊ยบแนะนำให้อาบตอนเย็นๆนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนก็คือหนาวมาก มาแล้วค่ะ เวลาที่ทุกๆคนรอคอย เวลาของหมูกระทะยามเย็นบรรยากาศดีๆหนาวๆบนยอดเขาภูกระดึงกับเพื่อนๆ ซึ่งใครไม่กินถือว่ามาไม่ถึง ซึ่งถ้าใครกังวลว่าขึ้นมาแล้วจะไม่มีอะไรกินหาซื้อของใช้ส่วนตัวกันไม่ได้ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าข้างบนนี้มีของขายเยอะมาก แทบจะเป็นทุกอย่างให้นักท่องเที่ยวแล้วจริง ๆ เตรียมเงินมาเยอะๆก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าของข้างบนราคาจะค่อนข้างแรงกว่าของข้างล่างทั่ว ๆ ไป เพราะต้องบวกค่าหามขึ้นมาค่ะ ไว้รอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ